อยากได้ค่ะ ได้เลยค่ะ อันนี้นะคะเรียกว่าเครื่องสะสมบุญนะคะ แบบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สามารถนำมานับคำบริกรรมภาวนาสัมมาอะระหังค่ะ กดทุกครั้งได้บุญทุกครั้ง กดทุกครั้งจิตสว่างทุกครั้ง ชีวิตค่อยๆดีขึ้นเป็นอัศจรรย์นะคะ แล้วก็จะมีปุ่มไฟ LED ค่ะ มีปุ่มรีเซ็ตแบบนี้นะคะ แล้วมาพร้อมกับการ์ดนะคะ พลังกำลังใจ จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะ โดยนะคะ 1 ชุดบูชาราคาอยู่แค่เพียง 199 บาทจัดส่งฟรีนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นยันหนุนดวงค่ะ จากแก้วพระมหาจักรพรรดิสัมมาอรหังด้วยนะคะ ช่วยป้องกันภัย เสริมสิริมงคลชีวิตในทุกด้านค่ะ หากท่านใดสนใจก็สามารถแอดไลน์ @idak มาสอบถามบูชาได้เลยนะคะ ปัจจัยก็จะไปร่วมสมทบทุนนะคะ ในการเผยแผ่สื่อธรรมะออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ ก็จะทำให้มีดวงธรรมสว่างไสวตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ